สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ไอ ที มีประโยชน์ทุกท่านสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาแก้ไขสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo เข้าใช้งานแอปเป๋าตังไม่ได้ ระบบมันแจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพนี้นะครับ ไม่สามารถทำรายการได้เนื่องจากตรวจพบการใช้งาน Debug Mode บนอุปกรณ์ของคุณสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับ หา Debug Mode ไม่พบหรือหาไม่เจอเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาแก้ปัญหาไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อให้เราเข้าใช้งานแอปเป๋าตังได้ตามปกตินะครับ Dbugging mode นะครับ มันจะอยู่ภายใต้โหมดตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอป ซึ่งเราต้องเข้าไปปิดโหมดนี้ก่อนนะครับ Dbugging mode นะครับ มันจะถูกปิดไปด้วยนะครับ ทีนี้นะครับปัญหานะครับมันมีอยู่ว่าเราเข้าไปตั้งค่าแล้ว แต่ไม่พบตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอปนะครับ ในขณะที่แอปเป๋าตังของเรามันก็แจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพนะครับ ให้เรานะครับทำตามวิธีนี้นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกระบบ เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอป ซึ่งถ้าใครนะครับหาไม่เจอหรือว่าหาไม่พบเลยนะครับ โหมดมันถูกซ่อนเอาไว้นะครับ เราต้องเข้าไปเปิดก่อน วิธีการเปิดนะครับ กลับไปที่การตั้งค่านะครับ เลือกเกี่ยวกับโทรศัพท์ จากนั้นให้เรากดตรงที่หมายเลขบิลนะครับ กดย้ำๆ เจ็ดแปด ครั้งนะครับ จากนั้นจะมีข้อความว่าตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วตามรูปภาพเลยนะครับ กลับมาที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ เลือกระบบ จากนั้นเราก็จะเห็นโหมดตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอปขึ้นมานะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วทำการกดปุ่มปิดนะครับ หลังจากนั้น Dbugging mode มันก็จะถูกปิดไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ภายใต้โหมดนักพัฒนาแอปนั่นเองนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาแบบนี้เพื่อเข้าใช้งานแอปเป๋าตังได้ตามปกติ เพราะว่าตอนนี้โครงการคนละครึ่งนะครับ จะเปิดให้เรากดรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด นะครับ ดังนั้นเราต้องรีบให้แอปเป๋าตังของเราเข้าให้ได้ตามปกติก่อนนะครับ หากเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์จาก ไอ ที มีประโยชน์ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ